ดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องครับ ช่วงแรกครับกำลังซาวด์เช็คครับพี่น้องซาวด์เช็คแล้วตอนนี้ครับ ซาวด์เช็คครับพี่น้องครับ วัด วัดระกาคุณารามพี่น้องอำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้องมามา งานฟรีครับมีฮอตมวยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเมื่อนี้บรรยากาศบุญครับงามงานบุญงานบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตครับผูกพัทธสีมา วัดระกาคุณารามครับ มาพี่น้องครับ
นางสาว นางสาวใช่ไหม
ซาวด์เช็คแล้วครับ
หนึ่งร้อยไร่ปัจจัยหนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนาสาธุ
ซาวด์เช็คแล้วครับซาวด์เช็คแล้วครับ
ลูกนิมิตนะอย่าไปกลางทางอย่าไปวางข้างโบสถ์จะไม่เกิดประโยชน์อะไร คุณโยมอลิสาคำนึงสุขพร้อมครอบครัวห้าสิบไร่ห้าสิบบาทคุณโยมอภิญญา
ซาวด์เช็คแล้วครับโดยปืนซาวพี่น้อง ปืนซาวครับพี่น้องปืนซาว พุ่นครับเวทีมวยพุ่นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปถ่ายบรรยากาศ สนามมวยให้พี่น้องเขาเบิ้งครับตอนนี้เบิ้งหน้าห้านหมอลำกันครับอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ
ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อโยมเด้อนายสุนทรมังทองหนึ่งร้อยไร่หนึ่งร้อยบาทสาธุ แล้วก็ประกาศอนุโมทนาบุญกับคุณโยม
เสียงเสน่ห์ออกป้องป้องเนี่ย บอสโจแล้วมักเสียงเสน่ห์แบบนี้ แต่ผู้ขามักแบบนี้เด้อ
จะได้ไม่ไล่ใกล้จะได้เวลาเนาะ
ซาวเช็คครับซาวเช็คครับบรรยากาศ สถานงานบุญพี่น้องเอ้ยบุญครับบุญแน่ครับ เอาเงินในอากาศร้อนหลายพี่น้องแต่ตอนนี้คนเริ่มทยอยมากกันแล้วครับ มาทำบุญกันครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมเกษมพรสอนกลิ่นหนึ่งร้อยไร่หนึ่งร้อย
เออ นี่มวยน้ำครับมื้อนี้สุดยอดพี่น้องมื้ออื่นมีหนังน้ำเนี่ยพี่น้อง มื้ออื่นมื้อรองสุดท้ายครับมื้อสุดท้ายเป็นมื้อตัดหวายฝังลูกนิมิต เพิ่นขับทางเวทีมวยครับพี่น้อง พอท่านเริ่มแล้วครับเวทีมวยครับ อ๋อเขาจะเปิดเพลงไปไกลบ่ได้ ต้องอนอัวอยู่แถวนี้ครับเลาะหน้าห้านหมอลำครับพี่น้อง นี่แหละคณะสายบุญสายท่านเขาเจ้ามาทำบุญย่ำแรงครับพี่น้อง จูงลูกจูงหลานมาทำบุญย่ำแรงครับพี่น้องฮะ
รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ท่านกำลังเดินทางมา
ป่าพระป่าลอยฟ้า เมื่อเช้าพญาพัฒน์เลยมีโอกาสได้ทำบุญแล้วครับ บูชา โสนดที่ดิน ไปย้อนลงสะดือโบสถ์เรียบร้อยครับพี่น้อง การเข้าแรงครับ ห่อนแห้งห่อนแห้ง
บูชาโฉนดที่ดินไปชมหมอลำเราก็มาร่วมในพิธี
โดยปืดซาวครับ
วันนี้เป็นวันที่สอง
สถานที่ก็จุได้สามสี่พันอยู่หรอกครับ ประมาณนี้แหละครับ สถานที่
เสริมบารมีดังนั้นถือว่าครบ อย่างเป็นครั้งที่สามถือว่า ทางวัดระกาคุณารามได้จัดในพิธีสวดเสริมบารมี
เจอกับปืดซาวครับมือมิกหนาบูดเนาะบอสโจเอิ้นว่ามือมิกหนาบูดพะนะ <laughs> เล่าบ่ค่อยยิ้มเนี่ยเล่า คนจริงนะ
แล้วในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวัน สุดท้องน้อง
เป็นสมวนแน่นอนครับมื้อนี้สนุกแน่นอนเนาะพี่น้อง
ก็ เราได้มาร่วมพิธีเสริมบารมีสนอง
เอาม่วนนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเวทีมวยจักหน่อย รายการมวยเริ่มสิไป เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเวทีมวยอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง สุดยอดสถานงานบุญ วัดระกาคุณารามครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เมียนประมาพี่น้องมามา ซาวเช็คพี่น้องครับ งานฟรีพี่น้องงานฟรีหมดตลอดงานเลยครับ เมื่อคืนศิลปินผู้ไทยครับ เพิ่นว่าคนก็เต็มนี่อยู่นี่ว่าซั่นว่า แล้วมื้อนี้มาเบิ่งลำเพลินโชว์ครับมันสิหลายส่ำใดคนเนาะ มาเป็นกำลังใจกันหลายๆพี่น้องครับ อย่าอย่าให้ทีมงานหนาลาพี่น้องมามาครับผู้อยู่ไกล เอฟ ซี ผู้อยู่ไกล เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลำเพลินโชว์ครับ มาครับมา ซาวเช็คครับซาวเช็คตอนนี้ทุ่มกว่าแค่นั้นครับพี่น้อง โอ้ยซื้อเลขก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ให้มันบ่หมานคักซะ ฝันก็ฝันดีดีดอกยามซื้อบ่ถือจักเที่ยเลขก็ได้ ฝันดีโพดฝันยามใดได้แต่เลขได้แต่ของดี แต่ว่าบัดซื้อเลขผัดบ่ถือโอ้มุมนี้งามครับพี่น้องเอ้ย
มีสีมาผ่านมาแล้ว
งามงามงาม ไฟงามครับ
ทั้งห้าวัดนี้เป็นวัดที่ห้า ถ้ารวมของธรรมยุทธ์ที่วัด
ซาวเช็คซาวเช็คครับพี่น้อง
พยูง นี่ก็รวมถึงห้าสีมาเราทำบุญมาโอกาสดีวันนี้เราได้มาทำบุญให้กับอายุของเราเอง
โดยปืนซาวครับ
ขันครูเมื่อเมื่อบูชาพระรัตนตรัยส่วนชายสมัยนั้นก็คือบูชาอายุ
มาแล้วครับเรียนเชิญครับทุกท่านเรียนเชิญครับคุณแม่ครับเรียนเชิญครับบัตรละ
ไฟสวยงาม
ให้
ยี่สิบห้า
มาก
อายุของเราเอง
บาทปิดบัตรทองครับผมบัตรละยี่สิบ
โยม
คน
ห้าบาทปิดบัตร
ที่มีขัน
มาทำบุญหลายครับ
ทอง
ครูอยู่ใน
ยามแลง
ทุกท่านที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็ขอเรียนเชิญครับผม
มือ ก็ให้โยมตรวจตราดู
มาร่วมกัน
อากาศบ่ร้อนแล้วเนาะ
ว่าขันครูนั้น
จำหน่ายให้กับ
กลางเว็นนี่ก็ร้อนครับโพด
มีดอกไม้ธูป
ครับผมกับ
และก็
อันนี้บ่ฮ้อนแล้วครับ
ร่างกายยังใจยังแข็งก็มีโยมได้
นี่สวนดอกไม้จุด
ร่วมลุ้น
ถ่ายรูปจุดเช็คอินครับพี่น้อง
นะครับอย่าง มากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเครื่องซักผ้านะครับ แอล จี นะครับผม ดี ห้าพันนะครับไม่ขายนะครับจำหน่ายเพียง ยี่สิบห้า บาทครับผมเรียนเชิญครับ
ที่เช็คอินที่ถ่ายรูปครับ วัดระกาคุณารามครับตำบลกาเกาะอำเภอเมืองสุรินทร์ครับพี่น้อง งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต มวลน้ำกันสอดแจ้งครับมืออื่นเป็นหน้าที่ของหนัง ไอ เอส ภาพยนตร์ปะทะ นาสีมวยน้ำบ่พี่น้อง แล้วก็มือสุดท้ายเป็นมือตัดไหวฝังลูกนิมิตครับ พิธีตัดไหววันที่สิบแปด พี่น้องสิมาทำบุญกับมาได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวอีกสองมือครับ ตอนนี้ก็คนบ่ทันมาหลายครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวค่ำก็ว่าได้เนาะทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งคนบ่ทันมาหลายครับ อากาศร้อน จังไหนก็มีคนแท้แหละครับเพราะมันเป็นงานฟรีเนาะพี่น้องมีแท้ๆครับ
ดังนั้นก็เมื่อเข้ามาแล้วโยมก็มาบูชาเด้อเนี่ย ท่านครู
ครับพี่น้อง ซาวเช็คกองเรียบร้อยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ